ก่อนออกทำงาน เราก็ต้องเติมพลังกันให้เต็มที่กองทัพต้องเดินด้วยท้องเดี๋ยวพาไปกินแกงใต้เจ้าประจำที่กินอยู่ตลอด อร่อยมากมันเป็นถาดหลุมอยู่ใกล้ๆกินเสร็จ
ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะไปหาลูกค้านะฮะ หิวข้าวนะครับเดี๋ยวจะมีบอสนะครับ พาไปกินอาหารแกงใต้นะครับเขาว่าอร่อยเด็ดที่สุดในย่านนี้แล้วนะครับ เป็นร้านประจำของบอสนะครับ
<laughs>
อร่อยไหมครับ
ร่อย
ผมไม่เคยมากินเลยร้านแถวนี้นะ ไปไปกินกันครับแกงใต้มากับช่างไป นี่แล้ว เฮ้ยไม่ได้ก็แดงเกิน นี่ก็ รู้สึกว่าน่ากินมาก
เหรอ
หิว
ไม่ดิ น้ำไม่เหลือสักหยดอ่ะไม่ได้ กินเสร็จก็ต้องกินเบอร์หนึ่งสิ โอ
อ๋อ้ แล้วก็ เกรงใจ
เป็นอะไรเนี่ยกิน
กินมาหนึ่งไปกดไหลย้อนครับผม กดไหลย้อน
เป็นกี่วันละ
เพิ่งเป็นมาได้ประมาณเดือนหนึ่ง
เหรออาการเป็นไง
มันจะ มันจะร้อนๆที่คอเนี่ย
เหรอ
มัน มันอาการมันหลายอย่างบางทีก็มันจะจุกหน้าอก มันหน้าอกตรงเนี้ยขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยขึ้นมาถึงคอเนี่ยตรงคอมันรู้สึกว่าร้อน
เออเออ คิดว่าเป็นเพราะอะไร
ๆหลักๆที่คิดว่าเป็นกูก็คือกินอาหารไม่เป็นเวลานอนไม่เป็นเวลาอืม
เออ เออ ทำไมต้องเป็นแบบนั้นอ่ะ
<coughs> ก็คือใน การ ชีวิตประจำวันตัวนี้ก็คือต้องไปขายขายของขายลอตเตอรี่ตอนเย็นนะ
อืม
แล้วก็กินข้าวเช้าเนี่ยประมาณ สิบโมง แล้วก็ข้าวเที่ยงสิบเอ็ดโมงแต่ข้าวเย็นเนี่ย
อืม
จะนู่นเลยประมาณทุ่มหนึ่งเลย
เออเออ
เออกินข้าวเย็นประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยกินทุ่มหนึ่งแล้วกว่าจะนอนเนี่ยบางทีนอนสองทุ่มสามทุ่มอย่างเงี้ยมันไวไปไง
อืม อืม
พอนอนไวไปรู้สึกว่ามันเหมือนมันยังไม่ย่อยยังไม่ย่อยแล้วเราไปนอนอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม
แล้วบางครั้งก็กินนู่นเลย สองทุ่ม
ทรมานไหมเป็นอ่ะ
ทรมานเนี่ยทรมานมากคืออยู่ดีๆเนี่ยบางทีมันก็ร้อนขึ้นมาตรงตรงตรงคอเนี่ยจุกขึ้นมา
เออ เออ
มันแบบมันบอกไม่ถูกมันเหมือนมันจะเลอะ
ไอ้คือตอนเนี้ยตั้งใจจะแบบจะกินเบอร์หนึ่งเพื่อที่จะอยากจะรู้กับตัวเองใช่ไหม
ใช่ใช่นี่แหละจะลองดู
เออเห็นลูกค้าแบบกินกันดีอะนะ
ใช่
เจอกับตัวเองเคยคิดไหมว่าจะเจอกับตัวเอง
คือ มันมัน ไม่คิดมันก็เหมือนเราประมาทอ่ะเออกินมั่งไม่กินมั่งอะไรประมาณเนี้ยเหมือนว่าเราไม่เป็นอะไรไง พอเราไม่เป็นอะไรเสร็จปุ๊บเราก็
อ่า
ไม่กินไม่เป็นเวลากินหยุดกินหยุดอะไรประมาณนี้อืมใช่ใช่
เบอร์หนึ่งอยู่ในมือก็ไม่ยอมกิน ตั้งใจอะนะกินมั่งไม่กินมั่ง
อืมก็ เออเราก็บอกว่าโรคอื่นเราไม่เป็นไงเราก็เออ
อืม
กินเพื่อประคองกินเพื่อไม่ใช่ประคองกินเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรบำรุงกินเพื่อบำรุงเฉยๆไงพอเราไม่เป็นโรคอะไรเราก็กินมั่งไม่กินมั่งอะไรประมาณเนี้ย
บำรุง อ่า อ่าโอเค
แต่ตอนนี้พอมันเป็นโรคตอนนี้ต้องตั้งใจกินแล้ว
อ่ะเดี๋ยวมาดูผลกันนะ
ใช่
สักอาทิตย์หนึ่งว่าเอ้ยมันจะดีขึ้นยังไงเดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์กัน
อ่าเพิ่งกินจังๆเนี่ยก็เริ่มวันนี้เป็นวันที่สองเนี่ย
นะ
กินจังๆ
วันที่สองอ่ะ
จังวันที่สอง
วันที่สองเองเหรอ
อืม
ที่ตั้งใจแบบจริงจังอะนะ
เออ เออ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวมาดูผลกัน
ขนาดเป็นเดือนนึงยังไม่กินเท่าไหร่เลยนะ
เออโอเค